กูก็นายอีน้อยๆอยู่เฮือนนั่น มันบ่เข้าใจแม่แน่บ่ แม่นี่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่แหม เลยมันสิบ่ให้กูนั่งกูนอนกูพักกูผ่อนแน่พ่อเม็ดแหมควายกูก็เต็มทงพุ่นใดเห็นแต่ว่ากูแนวนี้น่ะเออ เป็นยายๆอยู่พุ่นติล่ะนี่ โอ้ จังใดล่ะจังบ่ฮู้ มาเบิ่งงัวเบิ่งควายให้กูแหม
โอ้ย
กูเฮงยาก
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
โอ้ยอีอันนี้มึงตื่นพอโวกเพเวมามึงก็สิมาจงหอดเนี่ยมันเป็นหยังมึงเบิ่งฟ้ามื้อนี้มันบ่แดด
ข่อยฮ้อนข่อยอ้าวบ่มีแอร์บ่มีหยังในเฮือนในซานโอ้ย
โอ้ยก่อนเว้าหาหาแต่เรื่องหาแต่แนว
มีแต่พัดลมฮ้อนก็ฮ้อน
ให้มันเปลืองเงินจึงมึงไปเว้าหยังล่ะแอวแอนั่น
แสบผิว เอาก็อยากเป็นคุณหนูคุณนายแน่แล้วเนาะ
โอ้ยเศร้าๆนั่งนั่งคุณหนูคุณนายไม่ได้อยู่น้ำแอนั่นดอก
แม่ ยามใดเจ้าสิเฉลยว่าเฮาน่ะเป็นเศรษฐีแม่แม่
โอ้ยอีอันนี้จักสิให้กูเฉลยเฮ็ดอีหยังล่ะ
ข่อยเมื่อยแล้วเด้นี่
มึงเมื่อยหยัง
ฮ้อนก็ฮ้อน
โอ
แอร์ก็บ่มี
้ โอ้แนวนั้น
เออ อยากเป็นคุณหนูอ่ะนะ
โอ
เวลาตื่น้ขึ้นมาก็มีคนเฮ็ดกับข้าวแบบ
กูจะแม่นกูบอกกูว่าให้ไปเลี้ยงควายกูมึงอย่าไปเว้าแนวนั้นเถอะกูสิเฉลยอยู่เดียวนี่นั่น
ข้าวเช้าค่ะ เฉลย
เออ
เจ้ายามนี่ล่ะข่อยรอเวลานี่ละแม่ยามใดเจ้าสิบอกว่าเจ้ามีธุรกิจพันล้าน
โอ้ยกูมีร้อยเปอร์เซ็นต์สั่นกูอยู่บ่ได้ในโลกผืนนี่
เจ้ามี
เฮ้ย
เจ้าคือบ่บอกแม่
โอ้ย
เจ้าสิบอกแล้วบ่นี่
เออกูสิบอกมึงมื้อนี้ล่ะคันมึงอยากฮู้นั่น
ข่อยซื้อแอร์เด้อเจ้าแม่
โอ้เออเออไปไปไป
อันบัดนี้อันเอาคนเฮ็ดกับข้าวเนี่ยแม่ครัวมาแน่เด้อแม่บ้านนำเด้อแม่เด้อ
เฮ้ย บ่ใส่ปัญหากูดอกอะชำนั่น
เจ้าถ่าเวลาข่อย เจ้าจะถ่าเวลานี่แม่นบ่แม่เจ้าสิบอกข่อยแล้ว
เออกูสิบอกมึงมื้อนี้ล่ะมื้อมันบ่แดดนี่
ไอ้ก็ดีใจเด้อแม่เอ้ยไปซั่น
ไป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 
ไปเบิ่งธุรกิจเฮา
พูด
โรงงานใหญ่ได้แม่นบ่แม่
สองโรงงานตั้งอยู่หันมึงไปอยู่ไสมึงจังบ่มาเฮ็ดซอยกูจักเทื่อ
เจ้าจะรักจะรักไปเป็นเศรษฐีอยู่ผู้เดียว
โอ้ย
ไปแม่อยู่ด้วยข่อยอยากเห็นหรอกไปโรงงานเฮาอยู่ไส
เฮ้ย กษัตริย์กูสิอยู่เฮ็ดอีหยังล่ะโลกผืนนี่ถ้ากูบ่มีธุรกิจของกูเป็นส่วนตัวของกูนี่
ไปไปไป ปาดติโทแม่กูคือคักแท้เนาะบัดนี้ไปซั่นไปเฮาไป
เฮ้ย เบื่อลูกนี่มานางมา
ใช่ละแม่ใช่ละธุรกิจเฮา
มึงเป็นหยังมึงจังบ่เห็นนี่ธุรกิจกูที่กูอยู่ได้ได้มีกินมีใส่กะย้อนโตนี่กับโตนั่น
ใช่
สองโรงงานหุ่นของกูนั่น
สองโรงงาน
เออ
นี่นี่
นี่ละ
โรงงานหนึ่ง
แมน
นั่น
นั่น
โรงงานสอง
เออ
ธุรกิจพันล้านเฮา
นี่ล่ะ มึงว่ากูอายุจักปีกูได้หกสิบปีกูมีกินมีอยากย้อนอันนี้นี่
นี่ว่าธุรกิจเฮา
นี่ล่ะนี่บ่มีผู้ใดมาหยาดมาแย่งเลย
บ่มีคู่แข่ง
บ่มี นี่มันก็อยู่คนละหม่องนี่ กูเฮ็ดได้ กูจกออกมื้อใดเขาเอิ้นเอามื้อนั้น มึงจะไปหาจังใดอีกก็อยู่บ้านเฮาน่ะ
โอ้
โอ้ย อีนี่
ธุรกิจ ธุรกิจใหญ่